สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลวันนี้พี่อ้อยก็ มีสินค้ามานำเสนอ ไป เป็นปลาส้ม อันนี้ทำปลาส้มปลานิล เนาะ ปลาส้มปลานิล แล้วก็ปลาส้มปลาช่อนใหญ่ โอ้ยญาติค่อยมาแล้ว มันได้กลิ่นเนาะ อันนั้นเป็นปลาร้าเพื่อนๆจ๋าโอ้ย คิดถูกไหมเนี่ยมาทำตอนเนี้ย ญาติค่อยมาบิน มันได้กลิ่นหอมกระเทียมเหรอ ปลาส้มปลานิลเนาะมีตัวบะเอฟเลยเท่าฝ่ามือ พี่อ้อยขายโลละร้อยห้าสิบบาท ส่วนปลาช่อนนะ ปลาช่อนโลละ สองร้อยห้าสิบก็ได้โอเค ยังไม่รวมค่าส่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าค่าส่งคิดตาม จริง เราก็ จะหมักทิ้งไว้สักพักนึงเราค่อยมา แพ็คใส่ถุงกัน อันนี้เป็นปลาส้ม เราก็เค้า ใส่กระเทียมใส่ข้าว เดี๋ยว เราก็จะหมักไว้สักพักหนึ่งเราค่อยมาเอาข้าว เอาข้าวยัดใส่ อย่างถ้าเป็นปลาช่อน ถ้าเป็นปลาช่อนเราก็จะเอาใส่ตรงกลางมันอย่างเงี้ย แล้วก็ห่อปลาช่อน อย่างนี้ถึงจะสวยเนาะ แต่ห่อลักษณะไหนถึงจะสวยเพื่อนๆจ๋า ห่อเอาข้างหลังปิดเหรอ แล้วเอาด้านหน้าขึ้นมาโชว์อย่างนี้เหรอคะ สู้อย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นเป็นตัวอย่างนี้ก็แล้วแต่ ว่า ถุงเราจะพอใส่ไหม เพื่อนๆจ๋าใครสนใจนะคะใครสนใจสั่งได้ โทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะจ๊ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้พรุ่งนี้ก็ ใครไม่ชอบเปรี้ยวมากพรุ่งนี้ก็กินได้แล้วจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้อยจะลองนึ่งกินนะ พี่อ้อยไม่ทอดนะ พี่อ้อยจะนึ่ง พี่อ้อยจะนึ่งกินเจ้าค่ะ ญาติจ๋า มีเพื่อนหัวเขียวจ๋า มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนแล้ว อ่า โอเค สำหรับ ปลาส้มเสร็จแล้ว รอแพ็ค รอแพ็คค่ะ แล้วก็ มาคลุกเคล้าในส่วน ของปลาร้า ใส่ถุงมือก่อน ถุงมือเราไปไหนเดี๋ยว พี่อ้อยขอ ตั้งโทรศัพท์ขึ้นเนาะ แล้วก็เออโอเค อันนี้ก็เป็นปลาร้าปลา นิลกับปลา ช่อนเหมือนกัน คุ้มไหมเนี่ยสองร้อย ขายโลสองร้อยห้าสิบไม่คุ้มโอ้ปลาร้าพี่อ้อย ปลาเนี่ยเดี๋ยว พี่อ้อยจะแพ็คขายง่ายๆดีกว่าเพื่อนๆไม่ไม่ต้องคิดเป็นกิโล เนาะคำนวณ ถ้าเป็นกิโลนะ ถ้ากิโลกิโลถ้าพร้อมส่งนะ ถ้าอย่างปลาช่อนหนึ่งกิโลนะพร้อมส่งจะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ อ้าวคิดอย่างนี้ดีกว่า พร้อมส่งเลยรวมค่าส่งแล้วสามร้อยห้าสิบปลาช่อน ปลาร้าปลาช่อน สามร้อยห้าสิบนะคะ สามารถเนี่ยเราทำ ถ้าถ้าจะกินเหมือนปลาส้มได้สักอาทิตย์หนึ่งนะ เราก็ไปทอด ไปทอดได้เลย ทอดเสร็จก็เจียวหอมเจียวกระเทียม เจียวหอมเจียวกระเทียม พริกทอด เสร็จแล้วเราก็ เอามา บีบมะนาวใส่ก็กลายเป็นปลาส้มแล้ว กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะโอ้ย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  มาไวใช่แมงวันฮะ จะรีบมากันไปไหนกันเนี่ย โอ้ย โอ้ย พี่ว่าพี่อ้อยว่าพี่อ้อยต้องได้ได้แพ็คกลางคืนซะแล้วว่ะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวหาอะไรมาปิดดีกว่า โอเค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 ปิดไว้ก่อนเพื่อนๆจ๋า ปิดไว้ก่อน ญาติค่อยมาแล้ว หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วเราคั่วใส่เองนะคะ อะไร ฮะ ยืมเข้าไปที่จอด เพราะว่า ก็จะปิดไว้ก่อนเพื่อนจ๋า ญาติค่อยมาแล้วญาติหัวเขียวค่อยมาแล้ว เพราะว่า ปิดไว้ก่อน ไม่มั่นใจกลัวแมงวัน เอาพัดลมเป่า อย่าลืมนะคะใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ สั่งมาได้สั่งมาได้ ในช่อง บิ๊กจิ๋วชาแนล ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลได้มีตัวตนอยู่ในช่อง YouTube แล้วก็จะหาสินค้าพื้นบ้านแล้วมาทำเองแล้วก็ขายเองอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราอย่างปลาส้มเราก็ไม่ได้แต่งกลิ่นแต่งสีนะคะทำแบบบ้านๆ คลิปนี้พี่อ้อก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ